สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวฟาร์มประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Farming Simulator 22 กับ Gameline Enterprise วันนี้ผมจะมาขายของ ผมจะมาขนข้าวไปขายทางรถไฟนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมจะอธิบายว่า Farming Simulator 22 เนี่ย เขาจะมีรถไฟขนส่งสินค้าอยู่ เราสามารถนำพืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ย ส่งขายทางรถไฟได้ด้วยนะครับ ในตัวเมืองของเราเนี่ย จะมีสถานีรถไฟอยู่ประมาณ 2 สถานีนะครับ ก็คือ ทางขวา 1 สถานี แล้วก็ ทางซ้าย 1 สถานีนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนแรกเนี่ย ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นจุดเรียกรถไฟ เนี่ยครับ มันจะมีจุดเรียกรถไฟอยู่ประมาณ 3 จุด เราสามารถเรียกรถไฟมาที่เมืองของเราได้ ก็คือให้มาที่เครื่องหมายตกใจเนี่ยนะครับ แล้วก็กดไป ในการเรียกรถไฟมาแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ใช้เงินประมาณ 1,000 แล้วก็ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ ตรงกรอบสีดำทางซ้ายจอบนเนี่ย เขาก็จะบอกว่า อีกกี่กิโลเมตรรถไฟ ถึงจะมาถึงที่นี่ เอาละครับ ระหว่างที่เรารอรถไฟมาเนี่ย เราก็จะมาขับรถบรรทุกขนข้าวไปที่สถานีโหลดของ เหมือนเล่นเกมยูโรทักเลย อารมณ์เดียวกันนะครับ ขับรถบรรทุก <laughs> เหมือนเกมยูโรทักเลยนะ แบบขับรถบรรทุกเนี่ย เอ้ย โอ้ รถเก๋ง ดีนะรถเราไม่คว่ำ แม่ ขับออกมาได้ ไม่มีมารยาทเลย ทำเราตกใจดีนะรถไม่คว่ำ เอาละครับ ตอนนี้รถไฟของเราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเอาของไปขายอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาอะไรไปขายดีนะ เอาทานตะวันไปขายดีกว่า ระบายของในโกดัง เอาละครับ ต่อไปก็ให้เรามาที่รถไฟครับ แล้วก็ขึ้นไปขับ เดี๋ยวเราจะมาโหลดของจากสถานีขึ้นขบวนรถไฟ นะครับ ก็ ทำเหมือนตอนที่เรา เอาของออกจากโกดังเหรอครับ ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะเอา สินค้าอะไรไปขาย นะครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือวิธีการโหลดของขึ้นรถไฟ ตอนนี้เราก็เอาข้าวใส่ขบวนรถไฟอยู่ครับ โอเคแล้วครับ โอเคครับ ต่อไปวิธีการขายข้าวทางรถไฟก็คือ ให้เราเนี่ยขับรถไฟออกไปนอกแมป อ๋อดูนะครับนี่ ตอนนี้เรากำลังเล่นเกม Train Simulator 22 จริงๆแล้วการขายของทางรถไฟเนี่ยเราสามารถขายของได้หลายอย่างนะ เหมือนที่ผมทำเนี่ยนะครับ ขายข้าวขายทานตะวันขายข้าวโพดขายถั่วเหลืองคือเราสามารถขายพร้อมกันได้หลายอย่างนะครับคือเราก็เอาใส่ในตู้ขบวนแต่ละตู้ไปนะครับ ทานตะวันก็อยู่ขบวนหนึ่ง ข้าวสาลีก็อยู่อีกขบวนหนึ่งนะครับเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไร ตู้คอนเทนเนอร์เหรอต้องเรียกว่าคนละตู้ดีกว่านะครับ สินค้าแยกคนละตู้ไป เพราะว่าขบวนรถไฟหนึ่งขบวนเนี่ยมันมีหลายตู้คอนเทนเนอร์นะ เราก็เอาสินค้าแยกใส่คนละ เทรลเลอร์ได้ อ่ะโอเคครับ พอเราขับรถไฟออกนอก map ปุ๊บมันก็จะถามเราก็ให้เรากด yes เห็นไหมครับตอนนี้เราได้เงินมาแล้วนะครับนี่จำนวน 200,000 กว่า นะครับ และนี่ก็คือวิธีการขายของขายพืชผลทางการเกษตร ทางรถไฟนะครับ ก็เหมือนที่พูดไว้ตอนต้นคลิปคือเราสามารถนำพวก พืชผักที่เราปลูกเนี่ยส่งขายทางรถไฟได้นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันยังไม่มีสนามบินมันยังไม่มีท่าเรือนะครับมันก็เลยแบบ ส่งสินค้าพวกเนี่ย ก็แค่ส่งของไปขายทางรถไฟได้อย่างเดียวนะครับ เอาละครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือจะกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้จากทางช่องของเราก็เชิญกด Subscribe ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจากลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ